Fight Super Bonus
ครับและมวยคู่นี้ครับสนับสนุนความมันโดยยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
Ladies and gentlemen, introducing first your Laotian warrior tonight, seventeen years of age and representing Kai Sansuk Gym. Let's hear it for Lao Star Bui Foreman!
Ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner, seventeen years of age, representing Thai Sansuk Gym, Lao Star Boy Foreman. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Kalasin Province, twenty years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เหล่าเสือโก้เซียนฟอรังสิต
กำลังใจวัยรุ่นไทยในเสพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, representing Kalasin Province, Thailand, ลาวเสือโก้เซียนฟ้ารังสิต
ท่านผู้ชมครับและเดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการครับวันนี้มีการต่อน้ำหนักให้ครับสำหรับคู่นี้ซึ่งนักชกจากสปปลาวครับลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมน ด้วยฟอร์มและด้วยกระดูกประสบการณ์ที่ผ่านมานั้น จำต้องต่อให้กับนักชกไทยอย่างเหล่าเสือโก้เซียนฟารังสิตนั้นครึ่งกิโลกรัมครับ ในเวทพิกัด สี่สิบหกจุดห้า ต่อ สี่สิบเจ็ด ครับทางด้านลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนครับนายไกลศักดิ์ศรีสะอาดครับ ปัจจุบันในวัย สิบเจ็ด ปีครับ แม่จากปากเซครับสปปลาวสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังนี่ยังแพ้ใครไม่เป็นเลยครับชนะสองเสมอหนึ่ง ล่าสุดเสมอกับธนาสตาร์บอลสอขันธาเอาไว้จากค่ายแสนสุขยิมครับโดยคุณเหมือนคิดแสนสุข ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับเหล่าเสือโก้เซียนฟารังสิตครับนายวัฒนชัยอภัยแสนครับ นักชกจากตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ในวัย ยี่สิบ ปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังนั้นแพ้สองชนะหนึ่งครับล่าสุดชนะคะแนนอาราชิซากาโมโตะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นเอาไว้ สังกัดค่ายมวยเซียนฟารังสิตครับ นะครับ กรรมการเป็นกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับเป็นผู้ชี้ขาด ยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับ
ซ้ายกับขวาครับ
ชมกันนะครับยกที่หนึ่ง และทางดังนี่ลาวสตาร์เปิดฉากเข้าหาครับเล่นงานฐานล่างเข้าไปก่อน คอยหัวคอยจิ้มไปเรื่อยครับ
หนักๆแรงๆด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้โห ลาวสตาร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ประเภทกล้าได้กล้าเสียครับ เล่นงานที่ฐานล่างก่อนเลยครับเปิดฉากโอ้ต้องบอกว่า เจาะเข้าไปที่บริเวณต้นขาของทางด้านเหล่าเสือโก้ครับ
ต้องเตือนไว้ก่อนครับเหล่าเสือโก้วันนี้จะมายืนขาตายไม่ได้เด็ดขาดครับ โดนลาวสตาร์จับเข้าไปสองสามครั้งนี่รู้เรื่องแน่นอน
นี่ครับไปยืนรับเยอะเลยครับเอาละครับกำปั้นซ้ายของทางด้านเหล่าเสือโก้เตะด้วยซ้ายตวัดเข้ามา ลาวสตาร์เกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดขวา
เหล่าเสือโก้ใช้วิธีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับอ้าวลาวสตาร์ถึงตัวทันทีนี่ครับย้ำไปเรื่อยเจาะไปเรื่อยครับ
โอ้ยนี่ครับดุเหลือหลายเลยครับทางด้านลาวสตาร์มาครับเตะซ้ายตวัดเข้ามาอีกครั้ง ลาวสโก้จับจังหวะรอครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับ พอเผลอทางด้านลาวสตาร์แกลงแล้วอ้าวโดนศอกซ้ายบวกเลยครับทางด้านลาวสตาร์
มีอาการเหมือนกันครับลำต่อเข้าไปเตะเซตครับลาวสตาร์เอาละครับตั้งลำได้เนี่ยเดินหน้าต่อไปครับ
นี่ครับตบมาแล้วตวัดด้วยซ้ายครับ เบียดเข้ามาครับทางด้านลาวสตาร์หัวอ้าวหันต้นขาซ้ายเลยครับ
นี่ครับได้คนละอาการครับเหล่าสโก้นี่ขามีอาการครับส่วนลาวสตาร์โดนหมัดเข้าไปก็เซเหมือนกัน
เอาละครับจี้เข้ามาบวกด้วยหมัดซ้ายนี่ครับต้องระวังความแม่นนะครับทางด้านเหล่าเสือโก้แกแม่นครับ
นี่ครับต่อยได้คมครับวันนี้เหล่าเสือโก้ไม่มัวไม่เรียกว่าไม่ผีพรามครับนะครับแทงซ้ายเติมมา
นี่เอาอีกแล้วครับลงล่างของทางด้านเหล่าสตาร์เกี่ยวได้เหล่าเสือโก้หัวด้วยซ้าย เอาเหล่าสตาร์ปักด้วยศอกครับ
มาด้วยความสุขุมครับวันนี้เหล่าเสือโก้อ่าแล้วครับซ้ายเติมมาอีกครั้งครับเข้าเป้าตลอดครับแข้งซ้ายทำงานได้ดี
เอาละครับเบียดเข้ามาวางซ้ายดักเอาไว้อีกครั้งครับทางด้านเราทางด้านเหล่าเสือโก้ครับ โอ้นี่ครับจังหวะดักได้สวยครับต้องบอกว่าแม่นครับอย่างที่เรียนเหล่าสตาร์นี่พลาดไม่ได้นะครับ
ก็จังหวะใครจังหวะมาซ้ายมาซ้ายกับขวาครับอย่าหลุดอย่าหลวมเป็นดีที่สุดครับ
จังหวะบวกและนี่ครับสับศอกสวนเลยครับทางด้านเหล่าเสือโก้กล้าได้กล้าเสียครับเด็กคนนี้ เช่นเดียวกับเหล่าสตาร์ครับชื่นชอบอยู่แล้วเรื่องความเจ็บปวด
แปลก นี่ครับแฟนมวยเห็นนี่ประทับใจครับตบมือให้รอบสนามครับเอาละครับแข้งขวาโต้ไปครับลาวสตาร์
วิ่งแล้วเตะซ้ายต่อยซ้ายของเหล่าเสือโก้ครับ เหล่าสตาร์ค้ำไว้ทิ้งด้วยหมัดขวาเตะด้วยขวาแล้วโดนบวก
มีจังหวะใครจังหวะมันครับหมัดซ้ายคมๆยังเล่นงานได้ดีครับทางด้านเหล่าเสือโก้ลาวสตาร์ก็ยังเน้นเป้าหมายเป็นใหญ่เป็นหลักครับ จังหวะนี้จับในมาพยายามสกุลหลังแล้วเสียบ
เอาสิครับโอ้แม่ก็โดนแทงสวนเลยครับสับด้วยซ้ายอีกทีครับเหล่าเสือโก้ เหล่าสตาร์เดินหน้าต่อแม่ชอบอยู่แล้วครับประเภทบวกต่อบวกเนี่ยทางด้านเหล่าสตาร์
เดินลุยต่อครับลาวสตาร์เหล่าเสือโก้แม่บริเวณโหนกแก้มซ้ายนี่มีรอยบวมปูดมาเห็นชัดเจนครับ
โอ้เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอยู่กันที่ท่าทรหดแล้วครับ ทางด้านเราจิ้มลำตัวแล้วหมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียว ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าใครไม่ได้ดูเนี่ยพลาดครับ ทั้งทางด้านลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนจากสปปลาวและเหล่าเสือโก้เซียนฟาวรังสิต แลกกันได้อย่างสนุกดุเดือดเลยครับ นี่คือทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนั้นเสิร์ฟความมันแบบนี้กับรายการแม็กซ์มวยไทยความมันระดับโลกแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ เอาละครับท่านผู้ชมครับจากยกแรกที่ผ่านมาเจาะยางเขาก่อนมีอาการแต่ว่าจังหวะเจอบวกหมัดบวกศอกนี่มีอาการเช่นกันครับทางด้านลาวสตาร์
เอาละครับมีคนละอาการครับอ้าวเล่นงานมาก่อนครับเราเสือโก้เริ่มที่จะจิ้มด้วยหมัดซ้ายครับ
นี่แหละครับอย่างที่เรียนเรื่องความแม่นครับทางด้านเหล่าเสือโก้นี่เคยน็อกโถเทงครับนักชกจากกัมพูชามาแล้วนะครับ
ไม่ธรรมดาครับเหลี่ยมซ้ายทั้งแถบจากทางด้านเราเสือโก้ลาวสตาร์อย่าลุกอย่าหลมก็แล้วกันครับ
จิ้มลำตัวครับเหล่าเสือโก้เหล่าตาบวกด้วยหมัดด้วยศอกครับไล่เข้ามาวางด้วยแข้งเติม โอ้แต่ว่าใครจะยุบใครจะย่นครับต่างฝ่ายต่างมีของดี
เอาละครับจับตาดูต่อไปครับอย่ากระพริบตากันเด็ดขาดสายมาจากเราเสือโก้ลาวสตาร์บวกมันขวาโต้
เอาครับหมัดซ้ายเจอแข้งครับ โอ้ท่านผู้ชมออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ
ลอยไปลอยมาครับโดนมาเข้าไปครับลาวสตาร์เอาละครับนับจากนี้ไปต้องเดินเกมให้รัดกุมกว่านี้ครับจังหวะรัดมาล็อกมาก็ยังตีไม่ได้ครับวงใน
ครับเหล่าเสือโก้ทิ้งซ้ายเหล่าตาบวกหมัด ขยับวางแข้งคืนโอ้แต่ก้านคอเลยครับท่านเหล่าเสือโก้
สายสูงขึ้นมามีอาการครับลาวสตาร์เอาละครับเลิกโกนเอ็นโกนเอ็นครับลาวสตาร์ไม่ดีนะครับตอนนี้
โอ้ต้องตั้งกำแพงเอาเจอเหลี่ยมมาแต่ก็ผลักไม่ลงครับ โอ้ดูเดือดเหลือเกินไม่ต้องเสียเวลาเตือนกันเลยครับ
เป็นงานง่ายของกรรมการครับวันนี้ไม่ต้องคอยสับมือครับเอาละครับเตะซ้ายมาจากเราเสือโก้ขวาโต้ไปจากลาวสตาร์
ต้องกาดสูงเอาอีกแล้วครับนี่ครับลักไก่ต่อยซ้ายแม่นเหลือเกินครับขยับค้ำไว้เราตาทิ้งด้วยหมัดขวา เราเสือโก้ค้ำแล้วฟันด้วยศอก
ไม่เข้าใกล้ครับขวาคอยซ้ำซ้ายซ้ายคอยเติมจับได้มาทัดศอกซ้ายครับเราเสือโก้
นะครับจิ้มด้วยซ้าย ขยับบวกศอกหลุดครับเติมด้วยแข้งเอาโอ้ใครจะดีใครจะอยู่แล้วครับ
เอาละครับแลกไปแลกมานี่อ้าวมีศอกซ้ายโต้มาเป็นระยะครับทางด้านเราเสือโก้มีซ้ายคอยเติมครับอ้าวไม่ยอมให้เราสตาร์เข้าใกล้ตัวครับ
ไม่หนีไม่มีถอยครับทั้งคู่ ขยับเข้ามาจิ้มด้วยซ้ายไม่โดนเราตาเล่นงานฐานล่างต่อยังคงเตะเจาะยางทั้งซ้ายและขวาครับทางด้านลาวสตาร์
ก็เข้าไปครับเราเสือโก้ก็แผนเกลือจิ้มเกลือครับลาวสตาร์หัวซ้ายมาเราเสือโก้จิ้มซ้ายคืนเหมือนกัน
แต่เร่งไปเยอะครับลาวสตาร์เอ้า ฟันด้วยศอกซ้ายครับลาวเซโก้จับในลาวสตาร์บีดมาตีด้วยขวาครับ
ต้องเอาได้ในจังหวะสุดท้ายก็ลาวสตาร์เดินหน้าลุยต่อครับ
เอาครับวางแข้งอีกครั้งครับทางด้านลาวสตาร์ทิ้งด้วยหมัดขวาก็โดนบวก ทิ้งด้วยหมัดซ้ายคืนครับเราลาวเซโก้
โอ้ยไปกดกันมาท่าที่เราหรือเปล่าครับมวยคู่นี้ครับออกอาวุธไม่มีเว้นวรรคครับอ้าวลาวสตาร์เดินหน้าลุยต่อ
โอ้นี่ครับมาเลยครับจังหวะแรงของทางด้านลาวเซโก้ลาวสตาร์กัดฟันบวกด้วยฮุกขวา
นี่ครับมันยอมกันไม่ได้จริงๆครับศักดิ์ศรีบนเวทีอ้าวบวกมันขวาขึ้นมาอ้าวตาครับอ้าวแล้วเน้นหมัดแล้วก็จิ้มขวา
เอา เอาสิครับก็เอากับพวกเขาสิครับนี่ครับศอกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาลาวสตาร์พุ่งมาเสียบเจอแข้ง
อ้าวโต้กันตลอดเวลาครับมวยคู่นี้เดินหน้าลุยทั้งลาวสตาร์เดินเข้าไปเตะขวา
เอาละครับ ลาวสตาร์เข็นเข้ามาเจอเล่นงานฐานล่างคืนเสียบด้วยขวาก็โดนหมัดฮุกครับแล้วหมดยกที่สองครับเดือดจริงๆครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับมันเหลือเกินครับ โอ้โหถูกคู่จริงๆครับทั้งลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนจากสปป.ลาวถึงแม้ว่าวันนี้ต่อน้ำหนักได้ครึ่งกิโลกรัมแต่ก็ทำผลงานได้ดีครับในการเจอกับเหล่าเสือโก้เซนฟารังสิต ท่านผู้ชมครับไม่ต้องพูดถึงระบบป้องกันตัวครับ ขอมันไว้ก่อนครับนี่ครับ ไปกดกันมาจากไหนครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งทุกอย่างที่มีครับ กันงัดเข้ามาใส่กันแบบว่าเกมหมดหน้าตักครับเอาละครับผู้ชมครับแต่ตอนนี้สามนาทีสุดท้ายเป็นสามนาทีที่ต้องตัดสินครับ
ครับไปชมกันเลยครับเปิดเกมมาลาวสตาร์เดินต่ออ้าวมีมาซ้ายขึ้นมาจากเราเสือโก้ครับยอมไม่ได้ครับอ้าวซ้ายโต้ขึ้นมา
นี่ลาวสตาร์เนี่ย ไปประเภทไหนครับเนี่ยยิ่งเจ็บตัวยิ่งเดินครับ
นี่ครับประเภทตุ๊กตาล้มลุกครับยิ่งโดนยิ่งเดินมัดในลัดล่างมาเอาล่ะหักทิ้งไปครับลาวสตาร์
แต่ไปติดเชือกครับอาครับทิ้งขวาเข้ามาอีกครั้งแล้วจับในลาวสตาร์ตีด้วยขวา เหล่าเสือโก้เจอวงในเข้าไปนี่ก็ช็อตเหมือนกันครับ
นี่นะครับจังหวะยกจังหวะเสียบนี่เรียกว่าเป็นเราหน่อยนึงครับจับในมาลาวสตาร์พลิกออกมาเสียบขวา
ครับขวางไว้เจอศอกลาวสตาร์ขวางตีใช้วงในเล่นงานต่อครับ
เดินหน้าลุยต่อครับลาวสตาร์ลาวสโก้ก็พยายามรัดล่างเอาไว้ครับวงในนำมาแก้เกมโอ้ดูลาวสตาร์เสียบเข้าไปครับลาวสโก้ยังคืนไม่ได้
นี่นะครับพอโดนวงในก็ยืนนิ่งเลยครับทางด้านเหล่าเสือโก้ พุ่งเข้ามาใหม่ครับลาวสตาร์วางด้วยขวาลาวสโก้ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วค้ำออกมา
ลาวสโก้ก็รักษาระยะห่างเอาไว้ครับเข้าใกล้ตัวแล้วโต้ไม่ค่อยจะทันเอาลาวสตาร์หักไปหักมาครับ
เอาและขวางตี <laughs> เติมด้วยหมัดก่อนจากครับลาวสโก้ทิ้งด้วยหมัดซ้าย ฟันด้วยศอกซ้ายอีกที
โอ้ยโดนเข้าไปน้ำกระจายครับเราทางด้านลาวสตาร์จับไหนมาจะพลิกเกมให้ได้ครับวงในก็ยังตีไม่ชัดเจนครับ
เอาละครับ ยังคงเดินหน้าต่อเกี่ยวได้ไหมหลุดไปครับลาวสโก้ วางให้ขวางลาวสตาร์ก็เจอสวนด้วยซ้ายครับ
นี่ครับสาดเข้าไปเต็มๆครับลาวสตาร์ลาวสโก้นี่ฮะโยกหาจังหวะครับรอโต้รอบวก
นี่ครับรอจังหวะมาเป็นชุดพุ่งเข้ามาเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งซ้าย
นี่ครับคุณทีผมทีครับมาสองครับคืนไปหนึ่งครับโอ้ลูกนี้โดนเหมือนกันครับลาวสตาร์โดนเข้าไป
โอ้ย เข้าปากเลยครับจังหวะเตะซ้ายของทางด้านเหล่าเสือโก้
นี่ครับโดนเข้าไปเต็มปากเต็มคำครับลาวสตาร์ครับ
แต่ต้องสวนวิญญาณเพชรฆาตด้วยนะครับเหล่าเสือโก้มาทำได้แต่มายืนมองแบบนี้เอาครับจับในตีด้วยขวาเหล่าสตาร์เหน็บเข้ามาอีกครับ
มีเนียบมีเสียบเอาทุกลูกครับลาวสตาร์กรรมการเสมอครับลาวสตาร์เดินต่อ
เอาละครับเบียดเข้ามา จับในรัดเอวเอาไว้ นี่แหละครับวงในนั้นทำได้ครับทางด้านเหล่าสตาร์
แล้วก็มีความถี่ในการโจมตีครับลาวสตาร์อ้าวแล้วก็เตะขวามีสายจิ้มขึ้นมาจากนั้นลาวเสือโก้ครับ
ลากมาตี เอาละครับเหล่าเสือโก้คืนนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับไม่อยากให้คู่นี้จบลงครับ
อยากให้มีสักหกยกก็มวยคู่นี้โอ้
เอ้า
แล้วมาเข้าไปครับลาวสตาร์โอ้โหขาควิดครับ
มาพันกันเป็นเลขแปดเลยครับจังหวะโดนบวกหมัดฮุกขวาเข้าไป
โอ้ยอาการไม่ดีครับลาวสตาร์ตอนนี้อ้าวลาวสโก้เร่งขยายความขึ้นมาเร่งเกมต่อครับลาวสโก้
เอาแม่เราสตาร์ครับมีอาการซึมหรือเปล่าเราสโก้เบียด เราสตาร์ไม่เดินครับ ขยับกระแทกขวาโดนแข้ง
โอ้นี่นะครับออกอาการจุกเสียครับทางด้านลาวสตาร์แหม่มึนงงเล็กน้อยครับเอ้า
โอ้นี่โดนก่อนค่อยคืนถีบด้วยซ้ายอีกทีเราตาเล่นงานไปที่ฐานล่าง แม่เราเซโก้เลือกนานหรือเปล่าครับเอาละครับเตะหลุดครับเราสตาร์ขยับวางด้วยแข้งแล้วต่อยหมัดตามและครบสามยกเรียบร้อยครับ โอ้สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมครับ คู่ที่สามของรายการ ไม่มีผิดหวังเลยครับระหว่างทางด้านลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนนักชกจากสปปลาวครับกับทางด้านลาวเสือโก้เซียนฟารังสิต การต่อน้ำหนักให้ครึ่งกิโลกรัมในวันนี้พิกัดหกสิบอ่า สี่สิบหกจุดห้า กับ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเหมือนจะไม่มีปัญหา โอ้แลกกันได้สนุกครับ โอ้โหดูครับนี่ครับฮุกขวาดอกนี้นี่พันเป็นเลขแปดเลยครับและจังหวะกระโดดกระโจนเข้ามาเสียบด้วยซ้ายของทางด้านเหล่าเสือโก้อีกที ไม่ว่าการตัดสินจะออกมาอย่างไรมันครับไปบนเวทีกันเลยครับ
What a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner Max มวยไทย Facebook Page.
Both of them receive our bonuses, four thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw! เสมอ It's a draw, ladies and gentlemen.
Fight Super Bonus.